ล่าสุดกุหลาบ เอ้ยไม่ใช่กุหลาบ ดอกมะลิก็ออกดอกแล้วจ้าทุกคน ดูสิคะ โอ้โห ดีใจจังเลย ดอกมะลินี้นะคะ ตั้งแต่ยายยังอยู่เลยค่ะ นี่ปลูกไว้หน้าบ้าน ตรงบ้านหลังเดิมนะคะ พอทำบ้านใหม่นี่ก็ย้ายน้องมาไว้ในบ้านตรงนี้เลยค่ะ ไว้หน้าบ้านตรงริมรั้วตรงนี้ตรงแปลงผักบุ้งนะทุกคน นี่เลยออกดอกจิ๋วๆมาแล้ว อือหือ แค่เห็นดอกตุมๆนี้ก็รู้สึกหอมแล้วค่ะทุกคน ดีจังเลยนะ มีดอกมะลิแล้ว ว้าว อันนี้ยังไม่ได้ตัดดอกของน้องออกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะตัดแน่นอนจ้ะ นี่ ในผักบุ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกยาวนะทุกคน แต่ว่าต้นน้องได้แค่นี้ <laughs> แต่ว่าน้องก็ออกผลแล้ว ผักชีค่ะ กินไม่ทันเลยนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ สวย ดอกน่ารักจังเลย มะเขือก็กินไม่ทันค่ะ สุกเต็มต้นเลยค่ะ แก่แล้วนะคะ สะระแหน่ที่คุณแม่ปลูกค่ะ นี่งามมากๆเลยนะคะ น้องกำลังขยาย